ครับ พี่น้องครับ พาเบิ่งต้นไทรงาม อายุหลายสิบปีแล้ว เพราะว่าตั้งแต่น้อยน้อยผมก็เห็นมาตั้งแต่น้อยน้อยเลย งามหลายงามหลาย อยู่ในพื้นที่ของพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อใหญ่เหลือมแม่ใหญ่เหมือนศรีหานะครับ เพิ่นก็เสียไปหลายปีแล้วแหละ อันนี้เป็นของ น้าศักดิ์น้าดำ ของน้องเต้ยนะครับ ในที่ดินของเพิ่น เวลา เมื่อยๆมาก็มานอนอยู่ใต้ร่ม ต้นนี้แหละ แต่ว่าเพิ่นตัดใบออกไปหลายแล้ว เพราะว่ามันมันทึบแรงนะ งามงามครับ อันนี้เพิ่นตัดออกทางนี้ แล้วก็สูงก็สูงแรงเดะนี่เพิ่นตัดลง แต่ข้างล่างยัง เป็นศิลปะ งามงามเลย มีหน่วยบักพร้าวมาอยู่นำ โอ้ งามคักครับ